สวัสดีพี่น้อง พามาเบิงควายงามเด้อพี่น้องเด้อเตรียมใช้ฟาร์มอีกคือเก่าครับ สุดยอดแหล่งส่งต่อพันธุกรรมควายงามควายยักษ์ควายใหญ่อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ เมื่อนี้ก็ นี่แหละครับอยู่กับเสี่ยโซ่
สวัสดีครับ
เสี่ยโซ่หนุ่มพ่อพันธุ์ครับ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตรูปหล่อครับผม เสี่ยโซ่ครับบอกพิกัดพี่น้องเขาเนี่ยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับหมองนี้เปียมใช้ฟาร์มครับ ควายงามอุบลรัตน์อยู่ บ้านโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทร 0898620309 ครับ
พาพี่น้องเขามาเบิง ของดีของงาม สายเผือกครับ
ครับสายเผือกมาไหมครับนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยเขาไหม
ครับ
ซื้อว่าจังไดครับนี่
ตัวนี้ ยังไม่ทันได้ตั้งซื้อครับตัวเนี้ย
ยังมาในตั้งซื้ออยู่บ่พวกเขาไหมอีหลีตัวแล้วเนาะ
เขามาไหมครับเพราะว่าซื้อเพิ่นไว้ตั้งแต่มันได้ เดือนหนึ่งครับ
โอ
จองไว้แต่ได้เดือนหนึ่งครับ
้
ได้ 9 เดือนกว่าก็ได้จับมาพอดีครับ
ซื้อเพิ่นไว้ ครับผม อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้9 เดือนกว่าครับ
9 เดือนกว่า
ครับ
โอ้ค่อยหน่อย9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ คักของเราอีหลี เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของไข่มุกขาวครับ
โอ้ทายาทไข่มุกขาว
ครับ
แม่เพื่อนเด้อครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกของไอ้เบิ้มพันล้านครับ
แม่ลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ
พ่อไข่มุกขาวคอกควายบ้านโนนคูณ
ครับ ครับ
โอ้สองสายเรียกว่าสายท็อปของประเทศไทยเลยเนาะ
ครับเป็นสายเบอร์ต้นๆของประเทศแล้วครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเบิ้มพันล้านนี่ก็ดีกรี แชมป์ประเทศไทยครับ ไข่มุกขาวนี่ก็แชมป์คือกันครับ แล้วผลงานก็ออกมาหลายครับไข่มุกขาวถือว่าเป็นควายเผือกอีกตัวหนึ่งที่จ่ายลูกจบเลยครับ จุดเด่นเพิ่นนี่เสี่ยโซ่มองตัวไหนครับ
ตัวนี้จุดเด่นเพิ่นจะเป็นควาย <coughs> เป็นควาย smooth เป็นควาย สมส่วนครับเป็นควายที่เบื้องแล้วที่เนียนตากับ
ครับ
บ่ได้มีแบบว่า จุดใดจุดหนึ่งสิหวือหวาอีหยังครับแต่ว่ามันลงล็อก ทุกอย่างครับเบื้องแล้ว
ควายเกินควาย smooth นี่เหรอเนาะ
ครับควายเกือบกลมกลืนกันไปหมดครับ
ครับผม โอ้แต่ว่าเนื้อตัวดีอีหลีครับอายุยังหน่อยๆอยู่
ครับ
กระดูกแข้งขามาดีแห้งครับเลี่ยมตัวนี่
เป็นสายเป็นควายสายประกวดครับตัวนี้
สายประกอบเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
แมนครับ
หน้าตาทางเขาเนี่ยโอ้ย
หน้าตาดีหน้าตาล่อครับ การว่างเขากัน เข่าหน้าเข่าตาก็ ว่ามัน จบ พ่อควรครับ
ครับผม เสี่ยโซ่ครับขอเบิ้งไทยเพิ่นจักหน่อยนะครับ
เป็นกล้ามเนื้อเป็นท้ายเป็นอย่างก็คิดว่าลงโตอยู่นะครับ
เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งไทยเด้อ
รอแต่อายุครับ การสร้างเนื้อสร้างตัวของเพิ่นครับ
แต่เปี่ยมชัยฟาร์มนี่ ต้องยอมรับเรื่องการเลี้ยงควายเผือกเด้อพี่น้องนะ ขาวจุนพูนเด้อแต่ละตัว ขาวจั๊วะเลย ขาวแบบขาวสว่างโอโม่เลยครับ
ครับ
เนี่ยครับท่ายดีเนาะ
การเข่าข้อกับเสมอหลังเสมอ งอนเสมอข้อครับ
เบิ้งได้ทุกเหลี่ยมเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
เบิ้งได้ทุกเหลี่ยมครับ
เบิ้ง
เบิ้งคือเบิ้งจุดเดียวแล้วเลยครับ
ครับผม เบิ้งได้สุเหลี่ยมเลยตัวนี้ บาดนี้นี่คันอยู่นี่ก็ตามสไตล์การพัฒนาเนาะคันมีผู้มักกับแบ่ง
ครับ
คือเก่าแหละครับ
นี่แบ่งคือเก่าครับ
แบ่งกันไปเลี้ยงขอให้มักเขาอีหลีแล้วเนาะเสี่ยโซ่เนาะตามสไตล์ของเสี่ยโซ่เตรียมใจฟาร์ม
ครับ
ตัวนี้นี่ ค่าดองในใจนี่ ว่าไว้เท่าใดเนี่ยเสี่ยโซ่
ในใจบ่
ครับ
ในใจ ตะโกนไว้
<laughs> ตะโกนไว้วะ
ตะโกนไว้190,000ครับ
โอ้เราใส่คำว่าตะโกนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตะโกนไว้วันนี้เมีย190,000เราตะโกนไว้ คันพี่น้องอยากได้หัน แกว่าเอาครับฮอดหมองขายแล้วของที่ขายหรอก190,000นี่ตะโกนไว้ซื่อๆครับ
ตะโกนไว้ซื้อครับ
ว่าเต็มมักอีหลีครับ
ขอแต่มักอีหลีขอแต่มักอีหลีครับมัก
เว่าถือค้อน
ถ้ามักอีหลีมักด้วยใจนี่ แล้วแต่ผู้ที่ซื้อสิให้ครับ
ครับ ขายขาดทุนก็ขายขันมักอีเลีย
ขายขาดทุนก็ขาย
ตามสไตล์เปี่ยมชัยฟาร์ม โอ้แต่คิงดีแห้งครับ
ตัวนี้ชิ่งดีครับเป็นชิ่งสมูทประกวดเป็นควายที่ลงสนามได้แบบ
ครับผม
โกโก้เลยครับ
ก็อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งส่งต่อควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ส่งต่อไปหลายตัวครับ
ครับ
ที่บอยทีซีรู้นี่ ก็สิมีทะเลทองตัวหนึ่งล่ะ ของควายงามฟาร์มฮัก ก้องสยาม มุนทนาถาธุเจ้าสั้นสอสมัย ปังสยามนี่
ครับ
ยกตัวอย่างมาพ่อสังเขป แต่ว่าตัวดังๆ
ดาวพยัคฆ์แต่ก่อนสมัยก่อนๆนี่เทพอนงขุนสร้างโอ้หลายครับ
เทพอนงกระเมน
แม่นครับอยู่เทพรักษ์
โอ้ เนี่ย เป็นอย่างจังบอกว่าต้นต่อควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ นี่พี่น้องอาจสิบ่รู้ครับเพราะพันธุ์ดังๆหลายตัวออกจากนี่ครับผม
หลายตัวแต่ซุ่มเขาที่บ่ได้เอ่ยสื่อเอ่ยน้ำมาก็หลายครับจำบ่ได้ครับ
ครับผม แบบว่าหลายครั้งอีหลี
หลายครับ
<laughs> หลายจนจำบ่ได้พุ่นละพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเสือโซ่มาตากแดดเพราะว่า กล่องมันตากแดดบ่ได้ กล่องก็เลยอยู่ในห่มพรีเซนเตอร์ก็เลยตากแดด เอาละครับผู้ใดมาก็โทรมาเลยครับผม ก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยักษ์ใหญ่ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ